รถ Ford Ranger คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่งอยู่ที่ 8,500 บาทเท่านั้น สวัสดีครับ ผมเพชรจากเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับ รถยนต์มือสองคัดสภาพเพื่อคุณครับ วันนี้เรามาแนะนำ Ford Ranger นะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงทางด้าน สวยแรงนุ่มแล้วก็หนึบนะครับ วันนี้เรามา Ford Ranger ปี 2017.19 นะครับ สวยใหม่ ไมล์ 90,000 กว่ากิโลเมตร พิเศษสุดเลย แต่งให้ชุดใหญ่ไปด้วย เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าชุดแต่งจะสวยพิเศษขนาดไหนและรถราคาเท่าไหร่ ส่งเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยครับ ว่าคันนี้มีสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปดูด้านหน้ากันเลยครับ คันนี้นะครับด้านหน้ามาด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วก็ตามมาด้วยไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะครับ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าก็มาจากโรงงานนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมทรงคางหมูนะครับ คันนี้พิเศษก็คือแต่งไฟด้านหน้าให้ด้วยนะครับ ไปดูฝากระโปรงหน้ากันเลยนะครับ ฝากระโปรงหน้าตัวนี้เป็นรุ่น Ford Ranger นะครับ XLT ปกติด้านหน้าเนี่ยฝากระโปรงจะไม่มีจมูกหรือโนสมาให้ คันนี้แต่งเสริมให้อีกนะครับ นอกจากกระจังหน้าเป็นไฟชุดแต่งพิเศษให้แล้วนะครับ ออกไปไม่ต้องแต่งเลยครับ สวยหล่อไปเลยครับ ไปดูสีนะครับ สีด้านหน้านะครับ สีกันชนหน้า สีฝากระโปรง สีแก้ม สีเดิมทุกชิ้นนะครับ สีแดงสวยเงางาม ต่อไปเราไปดูด้านข้างกันครับ ต่อไปเรามาดูด้านข้างของ Ford Ranger คันนี้นะครับ ว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างและจะสวยขนาดไหนครับ ไปดูด้านข้างกันครับ สวยพิเศษก็คือคิ้วขนาดใหญ่แถมด้วยหมุดน็อตสีบรอนซ์เงินให้ด้วยทำให้โดดเด่นและสวยยิ่งขึ้นนะครับ แต่งเต็มให้เลย ไปดูด้านล่างยางนะครับ ยางใช้แม็กซูขอบ 17 ใหม่ๆ สีดำๆนะครับ สวยเลยนะครับ ตามด้วยยางที่ใหม่ ยาง Hankook ทนทนสวยๆ ดอกสวยๆนะครับ ใหญ่ๆ ปี 2019 อันนี้ยางใหม่นะครับ ยางใหม่จัดให้เลยนะครับ ใช้ได้ 2-3 ปีไปเลยนะครับ ยางตัวนี้ ต่อไปมาดูด้านข้างครับ ด้านข้างแก้มด้านข้าง สีแดงสวยเงางามตามด้วยเครื่อง 2.2 6 สปีด ตรงนี้เป็นเครื่อง 2.2 6 สปีด จัดให้นะครับไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับมือเปิดจะเป็นเบ้ารองมือเปิดแต่งสีดำสวยๆเข้มๆนะครับให้เลยนะครับไปดูด้านบนนะครับด้านบนนี้แต่งให้อีกนะครับตัวนี้เป็นรุ่น XLT นะครับปี 2017.19 ถือว่าใหม่สุดนะครับเติมแหลกหลังคาให้อีกนะครับเด่นๆหรูๆไปเลยนะครับตามด้วยบันไดข้างแถมมีโครเมียมติดด้านข้างทำให้โดดเด่นฝาถังน้ำมันสีดำดำด้านสวยๆไปเลยนะครับปกติถ้ามาจากโรงงานไม่มีนะตัวนี้ก็ฝาครอบน้ำมันตามด้วยคิ้วไปดูเม็ดอาร์คว่าคันนี้มีสภาพเป็นอย่างไรนะครับเห็นไหม เม็ดอาร์คด้านข้างนะครับเม็ดยังอยู่ครบสวยงามนะครับเปิดให้ดูจะๆเปิดให้ดูชัดๆนะครับคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำหรือชนหนักมาอย่างแน่นอน 100% นะครับต่อไปเราไปดูด้านท้ายของรถคันนี้ต่อเลยครับต่อไปเรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังคันนี้นะครับจะเป็นไฟด้านหลังซึ่งมีดวงขนาดใหญ่ที่สำคัญนะครับคันนี้บอกแล้วแต่งเต็มนะครับไฟด้านหลังมีไฟครอบสีดำด้านให้ด้วยทำให้โดดเด่นและก็สวยด้วยนะครับตามมาด้วยฝาท้ายนะครับฝาท้ายเนี่ยมีตัวหนังสือ XLT บ่งบอกถึงรุ่นท็อปของรุ่นนี้นะครับและมือเปิดเป็นโครเมียมสภาพยังอยู่ที่เดิมสวยงามโลโก้ก็ยังใหม่ด้านหลังไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ ต่อไปเรามาดูกระบะท้ายกันบ้างนะครับกระบะท้ายนะครับ แม็กไลเนอร์ก็ยังมีสภาพสวยใหม่นะครับคันนี้ไม่มีการบรรทุกหนักมาแน่นอนครับเพราะสภาพยังสวยและใหม่อยู่ครับต่อไปมาดูด้านกันชนนะครับกันชนหลังก็เป็นโครเมียมกันชนหลังเนี่ยมาจากศูนย์เลยเป็นตัวเดียวที่มาจากศูนย์เลยนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดให้ด้วยนะครับสภาพกันชนหลังเป็นสีโครเมียม ก็ยังใหม่เงาเดิมๆจากศูนย์เลยครับเอาต่อไปเรามาดูห้องโดยสารคันนี้นะครับว่าจะมีพิเศษแล้วก็สวยอย่างไรกันบ้างนะครับอันดับแรกประตูด้านขวาเนี่ยเพชรคาร์เซ็นเตอร์จัดให้นะครับเราจัดหุ้มหนังให้โดยพิเศษเลยครับปกติจะเป็นผ้านะครับเบาะเพชรคาร์เซ็นเตอร์จัดให้ครับคันนี้ปกติเป็นเบาะผ้าธรรมดานะครับเพชรคาร์เซ็นเตอร์หุ้มให้นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับไปดูพวงมาลัยคันนี้กันนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ โดดเด่นของ Ford Ranger เนี่ยพวงมาลัยตัวนี้จะเบา เบายิ่งกว่ารถเก๋งด้วยนะครับผู้หญิงสุภาพสตรีสามารถขับได้นะครับขยับรถเดินหน้าถอยหลังเนี่ยใช้นิ้วชี้หมุนได้เลยนะครับอันนี้เบา นะครับด้านขวาของพวงมาลัยก็จะมีระบบ multifunction ควบคุมความเร็ว cruise control นะครับด้านซ้ายก็จะเป็น ควบคุมเครื่องเสียงควบคุมโทรศัพท์เปิดปิดรับโทรศัพท์ที่เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์6 speed นะครับ7เกียร์ถอยหลังนะครับ Ford Ranger นะครับคันนี้ต่อไป เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงก็จะเป็นระบบบลูทูธนะครับ สามารถเปิดฟังเพลงติดต่อกับโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB และ AUX ได้ด้วยนะครับสำหรับคอนโซลคันนี้นะครับ คอนโซลก็จะเป็นคอนโซลหนังสีดำตัดด้วยสีเทาด้านล่างนะสภาพก็ยังใหม่สวยงามนะครับ แล้วก็ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับ รวมแอร์แบ็กด้านคนขับ 1 ลูก แล้วก็ ด้านผู้โดยสารอีก 1 ลูกนะครับ รวมเป็น 2 ลูกนะครับ ไปดู เพดานนะครับ ด้านบนนะครับ ก็ยังมีสภาพใหม่สวยงามนะครับ สะอาดด้วย และคันนี้พิเศษนะครับสำหรับรถเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับพรมนะครับพรมเราก็จะจัดพรมไวนิลให้นะครับ ซึ่งพรมตัวนี้เราจะจัดให้ทุกคันสำหรับรถเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ก็จะทำให้สะอาดนะครับ ดูดฝุ่น นะครับ ความสามารถพิเศษก็คือดูดฝุ่นทำให้ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านนะครับ ไมล์90,000 กว่ากิโล เดี๋ยวเรามาดู ห้องเครื่องคันนี้กันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ไปดูคันนี้นะครับ ฝากระโปรงมีโช้คค้ำฝากระโปรงให้ด้วยนะครับทำให้ง่ายแล้วก็ผ่อนแรงในการเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับ ให้มาเลยนะครับ ไปดูน็อตฝากระโปรงกันเลยครับน็อตฝากระโปรงนะครับสวยๆไม่มีแกะนะครับ ไม่มีแกะน็อตแก้มฝากระโปรงนะครับ ด้านขวาก็เดิมๆนะสวยๆไม่มีแกะนะครับน็อตฝากระโปรง ด้านซ้ายนะครับเดิมๆไม่มีแกะนะครับ ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ เราไปดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของฝากระโปรงคันนี้นะครับ ด้านหน้าฝากระโปรงคันนี้ก็รอยซีลนะครับ ฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับ รวมทั้งแผ่นกันความร้อนก็มาจากคู่ตัวรถ แผ่นเดิมจากคู่ตัวรถสวยๆคันนี้ด้านหน้าไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ รวมทั้งไปดูสติ๊กเกอร์ด้านหน้านะครับมกนะครับ สติ๊กเกอร์เตือนเรื่องความร้อนนะครับ ก็ยังอยู่ครบด้านหน้าไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ ไปดูเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง 2.2 นะครับ 160 แรงม้านะครับ ยังแห้งสวยนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ แน่นอน 100% นะครับ ที่สำคัญก็ยังใหม่แล้วก็สวยด้วยนะครับ คันนี้ด้านหน้าเดิม สวยไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ แล้วก็เครื่องก็เดิมๆ ใสๆ ต่อไปเรามาดูโปรโมชั่นและราคากันต่อเลยครับ รถ Ford Ranger คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่งอยู่ที่ 8,500 บาทเท่านั้น ที่สำคัญฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกัน นะครับ แล้วก็ชุดแต่งเต็มไปด้วยนะครับ จัดให้ชุดแต่งเต็ม ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เราจะได้นำรถสวยๆมาจัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ต่อไปสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ